สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนวันอาทิตย์เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปอ่าน การงานการเงินของคนวันอาทิตย์ เดือนตุลาพี่หมอก็ปรับวิธีการอ่านอีกแล้วนะ เพื่อให้มันลงตัวมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาในช่องนะคะ ก็เลยจะปรับการอ่านดวงทั้งเจ็ดวันเนี่ยแบบรวบเลยทั้งเดือนจะไม่แยกครึ่งเดือนแล้วนะ จะไม่เป็นครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังอะไรแล้วนะคะ พูดง่ายๆเลยก็คือคลิปนี้จะเป็นการงานตลอดช่วงเดือนตุลาคมของคนวันอาทิตย์ อ่านะ เป็นการเงินตลอดช่วงเดือนตุลาคมของคนวันอาทิตย์นะคะ เท่ากับว่าเราจะไม่ต้องไปรอฟังครึ่งเดือนหลังแล้วนะ เอาละ ถ้าถามว่าทำไมถึงปรับไม่รู้มีใครอยากรู้ไหมนะ ก็พูดไปก่อนนะคะ เพื่อเผื่อคนที่เข้ามานั่งฟังอ่ะเป็นคนที่ชอบการฟังไพ่เนาะไม่ได้ชอบการดูดวงหรอกชอบการตีความเรื่องไพ่ชอบการอ่านไพ่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่าคอนเทนต์ที่จะทำเพิ่มมาก็คือการสอนนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้สอนแบบอะไรที่แบบว่าช่องเอาง่ายๆพี่หมอจะสอนอ่านสเปรดไพ่วางการวางไพ่อะไรใดๆอย่างเงี้ยมากกว่า มารอลองดูกันว่าคอนเทนต์แนวนั้นเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน ตั้งใจว่าจะเริ่มทำในเดือนตุลานะคะ จะมีคอนเทนต์แนวเนี้ยสลับสลับแทรกๆมา แล้วก็จะหันไปทำพวก Pick a Deck Pick a Card มากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุก็คือช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ย พี่หมอจะเปิดรับดวงไตรมาสส่วนตัวด้วยค่ะ ซึ่งคิวมันไม่ได้อะเอาง่ายๆเลยเนาะ เวลาในการทำคลิปเนี่ยมันลดน้อยลงก็เลยจำเป็นที่จะต้องอ่าทำคลิปที่มันเขาเรียกว่ายังไงอะอย่าง Pick a Deck Pick a Card เนี่ยมันก็ทำได้เรื่อยๆเนาะมันก็ไม่ต้องมีเวลาจำกัดว่าต้องรีบลงในช่วงนั้นช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้คุณภาพมันดีด้วยนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่หมอทำอะกลัวว่าแบ่งครึ่งๆแล้วอะเดี๋ยวจะไม่มีเวลาไปทำครึ่งเดือนหลังแค่นั้นเองนะคะ เหตุผลเอาล่ะพูดเยอะอีกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการงานนะเราเริ่มการงานก่อนเลยแล้วกันเนาะการงานของคนวันอาทิตย์เนาะในเดือนตุลาเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูการงานของคนวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมนะคะ สถานการณ์การงานเป็นยังไงบ้าง เป็นเดือนแรกของไตรมาสสุดท้ายเนาะ หลายๆคนก็จะตั้งโกเอาไว้ในเดือนนี้แหละ เรามาดูกันสิ เป็นยังไงบ้าง Hermit The Fear นะคะ สามดาบ เก้าเหรียญ ไพ่พิเศษขึ้นสองใบเลยเนาะ สองใบครบเลย แสดงว่าเขาต้องการย้ำอะไรบางอย่าง โอเค มีเรื่องที่ต้องระวังนะคะ อืม โอเค keyword ของคนวันอาทิตย์ในเดือนตุลานะ ประเด็นที่พี่หมอเห็นก่อนเลยคำแรกที่เข้ามาในหัวเลยคือใจเย็นๆ ห้าม รีบ ห้าม เร่ง อะไรก็ตาม จริงๆจะบอกว่าในเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่อะไรหลายๆอย่างมันล่าช้าค่ะ นะ เป็นเดือนที่ เอ่อสิ่งที่เราพยายามทำอยู่แล้วแต่เลยนะหน้าที่การงานแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้มันเป็นดวงรวมนะคะ สิ่งที่เรากำลังพยายามทำอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะทำมานานแล้วหรือว่าเพิ่งจะมามีเป้าหมายในเดือนตุลาเนี่ย เอาง่ายๆเลยคือเดือนตุลาเป็นเดือนที่ มันมันไม่สามารถไปเร่งอะไรได้เลย ในสิ่งสิ่งนั้น อย่างเดียวที่เราทำได้คือเราทำหน้าที่ของตัวเอง ในแต่ละวัน ให้ดี อันนี้คือการงานแบบประเด็นหลัก เลย เดี๋ยวพี่หมอจะเจาะลงไปว่าจะมีปัญหาในเรื่องอะไรได้บ้าง แล้วจะมีเรื่องดีอะไรบ้างนะคะ เนาะ เท่ากับว่าในเดือนนี้อ่ะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอกับอุปสรรค เยอะหน่อย เจอปัญหา เยอะหน่อย มีเรื่องให้ต้องตามแก้ เยอะหน่อย และก็ต้องใช้ความคิดในการแก้เยอะด้วย ต้องรอบคอบนะคะ มันทำให้หลายๆอย่างมันมันรีบไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่คนวันอาทิตย์ เลี่ยงไม่ได้ พี่หมอมองว่ายังไงก็เจอ ยังไงก็เจอนะคะอ่ะ อุปสรรคที่ว่าหลายๆคนจะมาในเหตุที่ว่าการงานเนี่ยมันล่าช้า ยิ่งถ้าใครทำงานเป็นทีมอ่ะ หรือว่าเป็นเป็นการทำงานแบบมีขั้นตอนมี step อ่ะ เราทำขั้นตอนเราเสร็จแล้วอ่ะ ขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราต้องเอาไปเขาเซ็น approve มา approve เสร็จปุ๊บเราถึงจะทำ step ถัดไปได้ จะบอกเลยว่าในเดือนตุลา ช้ามากกว่าเขาจะ approve ให้เราเราต้องคอยตามงาน เราเป็นฝ่ายที่จะแบบว่า ต้องตามเขาอะ เพราะเราใจร้อนสิ่งที่พี่หมอเห็นเราจะใจร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆ เพราะว่าหลายๆอย่างมันมันเหมือนกับขั้นตอนของมัน ล้วนๆเลยแล้วเราข้ามไม่ได้ อืม เราไม่สามารถที่จะข้ามขั้นตอนนี้ได้นะคะ ในเดือนตุลาก็เลยเป็นเหตุให้การงานหลายๆอย่างที่เราเราคิดอ่ะ มันล่าช้า นะด้วยอุปสรรคประมาณแบบนี้หรืออย่างที่พูดถ้าเราทำงานเป็นทีมอ่ะไม่ต้องพูดถึงการประสานงานหรือการไปรอดีลอะไรกับใครก็ได้ค่ะเอาแค่ว่าเราทำงานเป็นทีมเนี่ย ในส่วนของหน้าที่เราเนี่ยโอ้โหเราทำเสร็จละ แต่อีกคนนึงที่เขาก็ต้องทำอีกส่วนนึงเขาไม่ทำสักทีแล้วงานจะเสร็จยังไงทุกคนพอนึกภาพออกไหมอันนี้คือสิ่งที่เราจะเจอ เนาะสิ่งที่เราจะเจอได้ง่ายในเดือนตุลานะคะหลายคนเนี่ย มีความโฟกัสอะไรบางอย่างผิดจุดด้วยนะในเรื่องการงานน่ะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะลุยทำโปรเจกต์นี้ก่อน อ่าอยากจะลุยทำโปรเจกต์นี้ก่อนแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีอีกอย่างนึงหรือว่ามีอีกโปรเจกต์นึงอ่ะหยิบมาทำก่อนได้ไอ้โปรเจกต์นี้ทำยังไม่ได้ต้องรอแต่เรามัวแต่โฟกัสโปรเจกต์เนี้ยอันนี้ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะคะที่ทำให้หลายๆอย่างในเดือนนี้มัน มันดูเหมือน เลื่อนออกไปล่าช้าออกไป หลายๆคนจะเจอเวนี้นะคะ ในขณะที่อ่ะถ้าบางคนตกงานขอพูดเวอร์ชันนี้ด้วยเพราะมีนะใครที่กำลังมองหางานใครที่กำลังตกงานจริงๆเดือนนี้มีโอกาสแล้วเห็นแล้วเนี่ยพี่หมอเห็นละมีบริษัทมีอะไรติดต่อเข้ามาแต่ถามว่าเราเอาไหมไม่เอาเพราะเราไปเอาเราไปโฟกัสอีกอันนึงเราอาจจะอยากไปได้อีกบริษัทนึงเราอาจจะอยากไปได้อีกที่นึงเรารออีกที่นึงเราต้องการให้เขาตอบเราก่อนถามว่ามันผิดหรอกับการที่หนูอยากจะให้ตัวเองได้อยู่ในที่ที่ตัวเองชอบได้อยู่ในที่ที่ดีที่สุดไม่ผิดนะคะแต่แค่จะบอกว่าคุณกำลังพลาด ไม่ผิดแต่พลาด เนาะ พลาดที่จะได้โอกาสที่มันจริงๆมันต้องได้แล้ว ก็อย่างที่พี่หมอพูดค่ะสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เรามัวแต่ไปโฟกัสน่ะมันไม่เกิดขึ้นไงเนาะในเดือนนี้มันไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะอย่างในกรณีของการตกงานน่ะที่พี่หมอพูดเมื่อกี้ค้างไว้อ่ะ แปลว่ามันต้องเอาไอ้ที่เข้ามาอยู่ก่อนแล้วค่ะถ้าเราจะเอาไอ้ที่เราคาดหวัง ในเดือนนี้ยังไม่ได้นะเว้นเสียแต่ว่าถ้าเราโอเคกับมัน ก็รอไป อ่าก็รอไปก็ต้องรอ ก็ต้องรอก็ต้องยอมเสียอันนี้ไป ยอมเสียเกณฑ์ที่จะได้เข้ามาไปแค่นั้นเลย ไม่ผิดบอกแล้วว่าไม่ผิดแต่ว่าคุณมีโอกาสพลาดไงพลาดที่จะได้งานแล้วถ้าเป็นลูกดวงส่วนตัวนะพี่หมอจะบอกว่ารับไปก่อน อืม รับไปก่อนทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออก ไออันที่เรารออยู่ได้มาค่อยไปทำอ่ามันจะได้ไม่พลาดโอกาสนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวค่อยพูดใน part ที่ดีนะไอเรื่องโอกาสนี้มันอยู่ใน part ที่ดีนะ ส่วน อ่ะมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของทัศนคติหรือมุมมองในการทำงานหรือรวมถึงวิธีการก็ได้นะคะ ในเดือนตุลาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ชาวคนวันจันทร์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะแบบว่าทำผิด ทำผิดทำพลาดได้ง่ายเนาะอารมณ์เหมือนกับว่าเราอ่ะ มีวิธีการในทำงานแบบนี้มา เราเราเราศึกษามามันจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ขั้นตอนมันต้องแบบนี้แบบนี้แต่ในความเป็นจริงเดือนนี้มันมีทางลัด อ่ามันสามารถทำวิธีอื่นได้แต่เราไม่เห็นเพราะเราก็จะเอาวิธีนี้ อ่าประมาณนี้ก็สามารถจะทำให้การงานในเดือนเนี้ยมันล่าช้าออกไปได้เวลาที่เราโฟกัสอะไรพลาดเวลาที่เราโฟกัสอะไรผิด อันนี้จะเป็นอุปสรรคหลักๆของคนวันอาทิตย์ในเรื่องการงานนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าในเดือนตุลาจะไม่มีอะไรดีเลยนะจริงๆก็มีเรื่องดีๆหลายเรื่องเหมือนกันนะเอาจากเรื่องไหนก่อนดีเอาจากเรื่องผู้ใหญ่ก่อนไหมเอาจากเรื่องผู้ใหญ่ก่อนเดือนอ่าเดือนตุลาเนี่ยคนวันจันทร์มีเกณฑ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะแล้วก็อ่า มันเหมือนได้โอกาสบางอย่างมาจากผู้ใหญ่ด้วยจริงๆมันอาจจะเป็นโอกาสที่กำลังเป็นปัญหานี้อยู่ด้วยก็ได้นะคะแต่เราแค่อย่าคาดหวังเราอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จทันทีทันใด เราตั้งเป้าหมายไปไกลๆค่ะโฟกัสไปไกลๆนะแล้วเราก็ทำหน้าที่แต่ละวันให้ดี แค่นั้นอ่ะมันจะโอเคถ้าเราไปโฟกัสอ่าเป้าหมายที่แบบเราอยากให้มันสำเร็จเราโฟกัสตรงนี้มันจะต้องสำเร็จในเดือนนี้นะมันจะต้องเสร็จแบบนี้ในวันนั้นวันนี้อันนี้ไม่ไม่ work เท่าไหร่พี่หมอมองว่าเราโฟกัสแค่ว่าเราจะทำอันนี้ออกมายังไงทำทำหน้าที่เนี้ยที่เขาส่งให้เราออกมายังไง สิ่งหนึ่งที่พี่หมอมองเห็นจำได้ไหมที่บอกว่า part ดีของคนวันอาทิตย์คือเรื่องความสำเร็จ มันมีนะอันนี้พี่หมอพูดเลยความสำเร็จเนี่ย มันมาพร้อมไอ้งานหรือหน้าที่ที่เรา อ่าจะได้มาเพียงแต่ว่ามันช้า อ่ามันช้ามันอาจจะยังไม่ได้ทันทีทันใดตามแผนที่เราคิดในเดือนนี้อาจจะต้องรอไปเดือนหน้าอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองแต่มีคำว่าสำเร็จรออยู่เช่นอาจจะมีความก้าวหน้านะคะหลังจากที่ทำงานนี้เสร็จแล้วเนี่ยอาจจะได้เลื่อนขั้นนะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นตามมาอ่ามีเกณฑ์การได้โยกย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าตามมามีมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานที่ดีกว่าตามมา นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะได้จาก จากจากมันจากไอ้โปรเจกต์ที่ว่าจากไอ้งานที่ว่าจากโอกาสที่ว่า นะคะเพียงแต่ว่าช้าเดือนนี้อะไรหลายๆอย่างมันช้า มันก็เลยดูเหมือนตัวเองแบบอยู่ในจุดที่การงานมันไม่ได้ดั่งใจเลยรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับ ภาพที่เราวาดไว้เลยแค่นั้นเองถ้าเราข้าม step เนี้ยข้ามการมองปัญหาข้ามข้ามอะไรที่มันช้าๆไปอ่ะแล้วเราแค่โฟกัสสิ่งที่เราทำนะรับรอง happy นะคะเดือนนี้ก็เอาเป็นว่าเป็นเดือนที่ก้มหน้าก้มตาทำไปเนาะก้มหน้าก้มตาทำไปแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จทันทีทันใดเราลองปรับมุมมองตัวเองเนาะเราลองคิดว่าไม่เป็นไร เดือนนี้ไม่สำเร็จไม่เป็นไร เดือนหน้ายังมี มันก็จะฮึดขึ้นมานะ แล้วความสำเร็จก็จะมาจริงๆนะคะ ประมาณนี้นะ ข้อดีในเรื่องของผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่ support หยิบยื่นโอกาสดีๆให้ และข้อดีในความสำเร็จจากไอโอกาสที่ว่าเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าอ่ะไอข้อดีนี้มันอาจจะยังไม่ได้มาทันทีทันใดเนาะ อาจจะต้องรอไปอีกนิดนึงนะคะ แค่นั้นเองเนาะ สำหรับการงานของคนวันอาทิตย์ก็ประมาณนี้นะ เอาล่ะ เรื่องสำคัญต่อมานะคะ การเงิน อ่า การเงิน การเงินของคนวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้าง อืม อย่างน้อยๆการเงินพี่หมอว่า work นะ นะ ใบแรกมา ใบแรกสำหรับพี่หมอใบแรกและใบสุดท้ายมันค่อนข้างสำคัญนะคะ ใบอื่นๆจะขยายกันไปให้เห็น อืม เนี่ย ใครที่ตกงานเนี่ยขึ้นจริงๆนะ ขึ้นจริงๆว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบได้งานก่อนนะคะ ช่วงราวๆกลางเดือนตุลานะ จะถูกเรียกสัมภาษณ์นะ หรืออาจจะมีงานพิเศษมีอะไรเข้ามานะคะ ทำให้การเงินช่วงนั้นเรา เรารู้สึกว่ามัน มันดูแบบมี มีเกณฑ์การเริ่มต้นหรือโอกาสทางการเงินเข้ามาในช่วงนั้นประมาณนี้ อันนี้แค่ครึ่งเดือนเองนะเนี่ยที่เห็น ซึ่งมันตรงกับการงานอะ รู้สึกว่าการงานอะมัน มันมีโอกาสดีๆแหละ แต่ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย เท่านั้นเอง โอเค ต้องบอกว่า อ่ะ ใน part การเงินน่ะ ไม่ได้แย่นะ แต่เราจะมอง อ่า แยกประเด็นไปแล้วกันค่ะ รายรับรายจ่าย มันจะได้เห็นภาพกว้าง อ่า ภาพชัดๆ ละเอียดมากขึ้น เริ่มจากรายจ่ายก่อน รายจ่ายในเดือนตุลา คนวันอาทิตย์จะหมดไปกับเรื่องการเดินทาง การท่องเที่ยว ของกิน ความสวยความงามอ่ะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะ อ่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็การดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันแบบดูดีอ่ะ เน้นไปที่ความสวยความงาม ความหล่อ เออ ใช้คำไหนดีล่ะ นะ ประมาณนั้นนะ ทำให้ตัวเองดูดีนะคะ ก็ได้หมดเสื้อผ้าหน้าผม เสียเงินกับอะไรแบบนี้เยอะมาก ในเดือนนี้ จะว่าไม่มีตังก็ไม่ได้นะ แปลว่าต้องมี <laughs> แต่จะใช้กับเรื่องนี้เยอะนะคะ อ่า เรื่องกินเรื่องเที่ยว อ่ะ กินเที่ยวเนี่ยเวลาพูดสองคำเนี้ย เราก็อย่าโฟกัสแค่ว่า เอ่อ กิน เอ่อ ชาบูบุฟเฟ่หนักๆทุกมื้อ มันก็ไม่เบอร์นั้นหรอก แต่แค่รู้สึกว่าเราจะใช้กับเรื่องกินเยอะเป็นพิเศษ เรื่องเที่ยวก็เหมือนกัน เราก็อย่าไปคิดแค่ว่าเที่ยวต่างจังหวัด เที่ยวทางธรรมชาติ เที่ยวกลางคืน เที่ยวทุกเที่ยวอะ อะไรที่มันไม่อยู่ในบ้านอะ ที่เรียกว่าเที่ยวได้หมดเลย ก็จะเสียเงินกับพวกนั้นนะคะ แล้วแต่ทริปเล็กทริปน้อยทริปใหญ่เกิดขึ้นได้หมด แต่คิดว่าน่าจะเป็นพวกทริปเล็กๆมากกว่านะ เที่ยวที่ใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ย แล้วก็ อ่า เป็นการเที่ยวแบบ เอ่อ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ ภาษีสังคมเจอเพื่อนเจอฝูงเนี่ยโหไปคราวเดียวกันครบ เจอสองเรื่องเลย ทั้งเที่ยวทั้งกิน นั่นแหละค่ะ เกณฑ์กินเที่ยวนะคะ แล้วก็ รายจ่ายจุกจิกนะ รายจ่ายจุกจิก รายจ่ายจุกจิกเนี่ยมาทั้งจากตัวเองและมาทั้งจากคนอื่น คนอื่นที่ว่า ที่พี่หมอเห็นเด่นๆนะ จะเป็นคนในบ้านในลักษณะของลูกหลาน บริวารสัตว์เลี้ยง นะคะ แล้วแต่แหละ ในชีวิตเรามีอะไรนะคะ แล้วก็ คนใกล้ตัว แต่คนใกล้ตัวอันเนี้ยพี่หมอมองเป็นพวกเพื่อนฝูง นะ เป็นเพื่อนเพื่อน เพื่อนร่วมงานก็ได้ เพื่อนในชีวิตจริง เพื่อนสนิทยังได้เลย แต่จะต้องเป็นคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจ อืม เป็นคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจ นะคะ อันเนี้ยเป็น เกณฑ์ที่เราจะจะเสียเงินกับเขา พี่หมอรู้สึกว่ามันเป็นการแบบถูกหลอกให้เราจ่ายอะ สมมุติว่าเป็นเพื่อนนะ อ่า รายจ่ายจุกจิกนะ นี่เราพูดถึงรายจ่ายจุกจิกอยู่นะ ไปเจอกัน อ่ะ เอาพร้อมกันเลยทีเดียวนะ กินเที่ยวและการถูกหลอกให้เสียเงินนะ ไปนัดเจอเพื่อน อ่ะ เสียแหละค่ากินค่าเที่ยว โดยส่วนของเราเราก็ต้องเสียอยู่แล้วนะ ทีนี้พอถึงเวลาต้องจ่ายเพื่อนบอกว่า แกออกไปก่อน ฉันลืมเอาตังมา สมัยนี้จริงๆมันก็โอนกันได้แล้วเนาะ ฉันลืมเอากระเป๋าตังมา แกออกไปก่อน ไอเราก็เพื่อนเนาะ ไม่อยากคิดอะไรเยอะ มันจะเอ๊ะๆอยู่บ้างก็ตามนะคะ ก็จ่ายไป สุดท้ายเพื่อนไม่คืน เพื่อนตีเนียน ถามว่ายอดมันเยอะไหม มันไม่เยอะหรอก เอาจริงที่หมอเห็นอะ มันไม่ใช่ยอดเยอะหรอก หรืออาจจะเยอะก็ได้นะ อย่าไปประมาทนะ แต่แต่คิดว่าไม่น่าจะขนาดนั้นนะคะ แต่มันเป็นฟีลแบบอะไรวะ อย่างเงี้ย เออ เราจะรู้สึกว่าทำไมเราต้องมาจ่ายเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของเราเลย ทำไมแกไม่คืน ฉันจะไปทวงก็ไม่อยากทวงอะไรเงี้ย ก็ปล่อยผ่าน กลายเป็นต้องมานั่งรับผิดชอบเงินจำนวนนี้ไป มันเป็นฟีลนี้นะ ไอ้คนใกล้ตัวเนี่ยนะคะ พูดง่ายๆคือคนที่เรารู้สึกไว้ใจ คนที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะทำเราได้นั่นแหละค่ะนะคะ ก็จะมีการเสียเงินกับคนใกล้ตัวในลักษณะของการถูกหลอกให้เสียทรัพย์ หนักหน่อยก็อาจจะมิจฉาชีพเลยนะ เป็นเพื่อน แต่เป็นกลายเป็นว่าเพื่อนเรากลายเป็นมิตรที่แบบเปลี่ยนจากตอเต่ารอเรือเป็นจอจานอ่ะ ก็ระวังนะ ถ้าร้ายแรงก็เจอเวอร์ชันนั้นได้นะคะ ถ้าไม่ร้ายแรงก็เนี่ยเป็นกรณีอย่างที่พี่หมอยกตัวอย่างไป ก็ให้มัน soft ๆพอนะ อย่าให้มันรุนแรงเลย นะคะ อันนี้คือรายจ่ายหลักๆที่จะเจอ นอกนั้นก็จะหมดไปกับ รายจ่ายปกตินะของแต่ละเดือนนะคะ ที่เราที่เราสามารถจะเจอได้ ทีนี้ในส่วนรายรับจริงๆต้องบอกว่ารายรับในเดือนนี้มันก็ยังอยู่ใน step ที่ดีนะ อย่างในกรณีของคนที่มีรายได้ประจำอันนี้เราไม่พูดกัน เพราะว่ามันก็เข้าปกติ เราก็ต้องไปบริหารรายจ่ายของเราเนาะ เราเราพูดรายจ่ายกันไปแล้ว แต่ในกรณีของคนที่ มีรายรับ เขาเรียกว่าอะไรรายได้ ไม่ประจำ รายได้ไม่แน่นอน อ่ารายได้ไม่แน่นอน อาชีพอิสระทั้งหลายแหล่นะคะ ทีนี้จะบอกว่ารายรับมันก็ยังคงเข้าอยู่นะ พี่หมอมองว่ามันก็เข้าของมันเรื่อยๆล่ะ นะคะ แต่ก็จะมีช่วงที่ หาเงินยากหน่อยนะ หรือว่า อ่ารายจ่ายบาง เออ รายรับบางช่วงเนี่ยเรารู้สึกแบบ เอ๊ะ มันจะทำได้ตามยอดไหม ก็จะมีช่วงเวลาแบบนั้นบ้างนะคะ ช่วงที่พี่หมอเห็นก็คือช่วงประมาณกลางเดือนนะ อาทิตย์ที่สองที่สามอย่างเงี้ยค่ะ ของเดือนตุลา แล้วก็โดดไปอีกทีนึงก็คือช่วงปลายเดือนเลยนะ ที่สุดท้าย สองช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราหาเงินยากนะ อาจสมมติว่าเราเราต้องตามลูกค้าเราแล้วกันเนาะ ก็แบบทวงลูกค้ากว่าจะได้ตังมาแต่ละบาท หรือว่ากว่าจะจบงานกว่าจะปิดดีลได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเองนะ งานกับเงินมันบวกกัน ถ้าเราจำได้ว่าไพ่การงานเราเดือนนี้มันก็เหนื่อยด้วยมันล่าช้าด้วยเห็นไหม มันก็จะเข้าข่าย แต่ถามว่าเราได้ไม่ได้ ในส่วนการเงินน่ะ ได้นะคะ ส่วนใน part ของคนที่มีรายได้ประจำแล้วมีรายได้พิเศษนะ มีงานเสริม ก็จะคล้ายๆกันเลยนะ เนาะ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์เหนื่อยเหมือนกันนะ ในส่วนของรายได้พิเศษที่เราหาเพิ่มมา แต่ถามว่ามันได้ไหม มันก็ได้นะคะ การเงินคือใน part ของรายรับพี่หมอมองก็ยังเข้าดีแหละ แต่เราอาจจะไปเจอเรื่องรายจ่ายมาดักทางเรา เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยก็พยายามบริหารรายจ่ายให้ดีนะคะ มีวินัยกับการใช้จ่ายให้สูงช่วยได้นะคะเออใครไม่เคยทำบัญชีลองทำดู ที่เราไม่เคยเห็นว่าเงินเรามันหายไปไหนอะ มันใช้เพลินอะเนาะมันก็ไม่รู้ตัวนะคนที่ไม่ชอบทำบัญชีหรือไม่ค่อยได้ทำบัญชีจะไม่รู้หรอกว่าจริงๆเราใช้เงินหมดไปกับอะไรบ้างพี่หมอก็เคยอยู่ part นั้นนะ เอ่อแต่พอเราเริ่มทำบัญชีอ่ะเฮ้ยเราเห็นว่าเงินไปไหนจริงๆแล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะไปอุดรอยรั่วทางการเงินตัวเองตรงไหนนะคะแนะนำเลยนะใครที่แบบไม่ได้ชอบทำบัญชีอ่ะอยากแนะนำให้ลองทำดูนะมันจะกลายเป็นว่าเราเราจะมีวินัยกับการใช้เงินเนี่ยแหละของเรามากขึ้นนะคะก็ลองดูนะส่วนใครที่ตกงานขอพูดนิดนึงนะคะโอกาสทางการเงินมาแล้วนะคะช่วงกลางเดือนตรงกันเลยกับเรื่องการงานก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะรับโอกาสนี้หรือไม่ถ้าไม่รับพี่หมอก็มองนะมีเกณฑ์ที่จะไม่รับนะคะก็มีโอกาสที่การเงินที่ที่เหลือเลยกว่านะ แน่นอนเราตกงานอยู่ถ้ากับว่ามันไม่มีเงินเข้ามันอาจจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆพิเศษทั่วๆไปจ็อบทำจ็อบเล็กๆน้อยๆพัดทงพาร์ทไทม์พอให้มันมีเงินเข้ามามันไม่พอมันจะเริ่มตึงนะคะตั้งแต่ช่วงปลายเดือนไปจะเริ่มหาไม่ได้แล้วนะ จากที่เคยมีพาร์ททงพาร์ทไทม์ให้ทำมี job พิเศษพิเศษให้ทำพี่หมอมองว่ามันจะยากกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นถ้ามันมีโอกาสดีๆทางเงินทางการเงินเข้ามาพี่หมอแนะนำว่าคว้าไว้ก่อนสำหรับใครที่ตกงานคว้าไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไปพลาดโอกาสตรงนั้นนะคะอันนี้ตรงกับเรื่องการงานนะสำหรับคนที่ตกงานเฉพาะคนที่ตกงานนะคะ ก็รอดูไปนะประมาณนี้นะคะสำหรับการงานแล้วก็การเงินของคนวันอาทิตย์นะคะอันนี้ตลอดเดือนตุลานะอย่างที่พูดนะคะ ก็ จบคลิปนี้แล้วอ่ะถ้าใครยังไม่ได้ฟังอ่ะสิบสองราศีก็ไปฟังกันได้สิบสองราศีของเดือนตุลาลงครบหมดแล้วค่ะแล้วก็มันมีคลิปพิเศษก็เหมือนเดิมถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ไปหาฟังนะคะก็คือคลิปที่เกี่ยวกับ ภาพรวมเรื่องดีร้ายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะของชาวสิบสองราศีนะใครอยู่ในราศีไหนลัคนาไหนไปลองฟังกันดูได้นะมันก็พอช่วยให้เราเนี่ยวางแผนชีวิตได้มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าดวงส่วนตัวหรอกแต่ว่ามันก็พอช่วยได้นะคะถูๆไถๆไปนะไหนๆเราก็ฟังกันมาขนาดนี้แล้วนะคะยังไงก็ ในส่วนของอุปสรรคอะไรเนี่ยอย่าถอดใจทำต่อไปก่อนแต่ว่าอย่าคาดหวังนะสำหรับการงานส่วนการเงินเราต้องระวังเรื่องอะไรก็ระวังอ๋อมีคนอยากรู้โชคลาภสินะพี่หมอลืมได้ยังไงเนี่ยโชคลาภในเดือนตุลาเอาจริงๆยังไม่เด่นนะ แล้วจะอ่านทำไม ห <laughs> ลายคนเริ่มเคืองพี่หมอละมันไม่เด่นนะมันยังไม่เด่นนะคะอาจจะยังไม่ใช่เดือนที่มีเอ่อเรื่องโชคลาภเข้ามาให้เราได้ชื่นใจเพราะฉะนั้นเดือนเดือนเนี้ยพี่หมอมองว่าอย่าเพิ่งไปเสี่ยงแล้วกันเนาะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับคนวันอาทิตย์ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ